ดอกเอ๋ยดอกฟ้าสูงส่ง
อะไรใจเต้นตึกตึกนะ
เป็นยอด เมื่อยามได้เห็นใจนี้พี่เต้นตึกตึก ทุกวันทุกคืนพี่นึก ว่าน้องจะรักพี่หรือไม่ ไม่กล้าจะบอกว่าพี่รักน้องเท่าใด กลัวว่าน้องไม่สนใจ พี่นี้จึงได้ แต่มอง
หืม ขึ้นตอนว่าไงล่ะ
บรัว ขึ้นต้นว่าไงว่าเพลงไง
เออ ของใครใครลองอ่ะ
สอนเพชรอะ
เมื่อยามได้เห็นใจพี่มันเต้นตึกตึกหรือ ไอ้
เอ๊ะเป็นยังไงครับ
<laughs> มันเพลงมาแล้ว เมื่อยามได้เห็นใจพี่มันเต้นปึ๊บปึ๊บ
ตอนนี้มันช่วงตอนท่อนแยกมันวะ
เออฮะเนี่ย ท่อนต้นมันขึ้นไงเว้ย
ทำไม
เอ
นึกไงก็นึกไม่ออก
อ๋อพกยาแก้ไอจังได้ล่ะ
ไอ้มันตั้งแต่ เป็นเดือนแล้วเลย
เลย
ว่าสมัครไปจันทร์พันดาวแล้วไม่ได้ไปจากที ก็เพราะไอเนี่ย กินทีละน้อยให้มันเจือๆให้มันจายลายลำคอ
40แม่เดีย
ซื้อเมื่อวานนี่หนึ่งเนี่ยตอนเย็นเนี่ย อีเบิร์ดว่ะ
Oh darling
วันนี้ไปซื้อยักษ์ขวดเนี่ย
be like and everything stay if we can and young and the season go ทุบยาเส้นอย่างไรล่ะ เบิดเป็นหลายมวนเลยไง
บ่วันนี้ฮะก็สูบส่งสองวัน ว่าค่อยสูบหลายหรอกวันนึง อยู่จะกัดก็ยังค่อยสูบบ่หิวก็บ่สูบ สูบแล้วคอบ่ดี อันนี้เป็นโทรศัพท์พร้อมเป็นมือถือพร้อมเป็น ไอ้อันพร้อมมั้ยเนี่ย
เออ
อ้าว
Oh darling we are love we blind and โอ้หัวกลับ หัวกลับปีนหัว Stay เห็นหน้าคนปะเนี่ย
เห็นจัง
At the season go
ไกลจังเนาะ
Your kisses it make love go blind and then we get to room in the summer sun and the winter snow On every round will blossom dream for me and you. You love is there.
เปิดไปอย่างงี้มันก็เปลืองแบตเด้บ่
นะ
เปิดไปอย่างงี้มันก็เปลืองแบตเด้ เปลืองบ่
หันทางนี้ใส่ซะ
หือ หันทางเนี้ย
เออ เออเออเออหั่นน่ะ <laughs> พ่นยาจังได้ล่ะสูบยาที โอ้โห ตายแล้ว โอ้ยปีนปีน
เดี๋ยวเดี๋ยวหัวสักกันนะ
เห็น เห็นแต่คอเว้ย มองเห็นกีตาร์ป่ะเนี่ย
เห็น
บ่ทางนั้นนะ
เห็นจังคุณเอาเว้ยหัว
เห็นบ่
เมื่อยามได้เห็น
เมื่อยามได้เห็นใจพี่มันเต้นตึก
ตึกตึกทุกวันทุกคืนพี่นึกว่าน้องจะรักพี่หรือไม่ กล้าจะบอกว่าพี่รักน้องเท่าใดกลัวว่าน้องไม่สนใจพี่นี้จึงได้แต่มอง
กล้าจะบอก